สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมอมุ้ยทาโร่คลิปนี้จะเป็นคลิปทายดวงรายสัปดาห์นะคะ ซึ่งจะสืบเนื่องจากคลิปนี้ที่แล้วนั่นเองเนาะจะมีผลนะคะตั้งแต่วันที่ 22 จนถึงวันที่ 28 พฤศจิกายน 2565 ค่ะ ซึ่งจะเป็นของท่านที่เกิดวันศุกร์นะคะ การทายดวงนะคะจะเป็นการทายโดยกว้าง ไม่ได้เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดังนั้นนะคะอาจจะแม่นยำหรือไม่แม่นยำนะคะ ก็ขอให้ชาววันศุกร์ทุกท่านใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกท่านนะคะได้รับประโยชน์สูงสุดจากการอ่านไพ่ของหมอมุ้ยค่ะ หมอมุ้ยจะเป็นตัวแทนในการเลือกไพ่ให้ชาววันศุกร์ทุกท่านเนาะนะคะ ขอให้ชาววันศุกร์ทุกท่านนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานนะคะ ให้นิ่งนะคะ แล้วก็อธิษฐานในสิ่งที่อยากรู้นะคะ อยากรู้อะไรขอให้ไพ่เปิด ขอให้ไพ่บอก ขอให้ไพ่ช่วยชี้แนะชี้นำขอให้ชาววันศุกร์ทุกท่านนะคะ ได้รับพลังงานที่ดีออกมาจากหน้าไพ่ทุกๆใบเนาะโอเคค่ะ เดี๋ยวหมอมุ้ยจะเลือกไพ่ให้นะ ไพ่ใบแรกนะคะ2อ้อขอโทษค่ะ Lover Chariot 7ถ้วย 1ถ้วย Hangman เด็กถือดาบ8เหรียญ Emperor 7ดาบ The Sun อัศวินดาบ และ4ดาบค่ะ ชาววันศุกร์ในรอบสัปดาห์นี้นะคะ บอกเลยว่าคุณจะมีการนะคะชักชวนจะมีการชักชวน จะมีการนัดแนะนะคะกับกลุ่มเพื่อนนะคะ ในเรื่องของการคิดที่ว่าเฮ้ยจะไป พักผ่อนหย่อนใจจะไปมีตติ้งหรือจะเดินทางไปไหนอะไรยังไงกันดีเนาะนะคะชาววันศุกร์จะเป็นในลักษณะแบบนี้แต่เหมือนกับว่าสถานการณ์ในเรื่องของการตกลงกันว่าจะไปที่ไหนอะไรยังไงเนี่ยอาจจะยังไม่ลงตัวเนาะมันจะมีในเรื่องของการที่แบบชวนกันไปสังสรรค์ชวนกันไปท่องเที่ยวพักผ่อนหรือจะวางแผนเกี่ยวกับการไปช่วงปีใหม่นะคะไพ่ขึ้นมาเนาะจะเป็นในลักษณะแบบนี้นะคะของคุณนะคะในบ้านหรือในครอบครัวของคุณเนี่ยมีในเรื่องของการเริ่มต้นใหม่บางท่านบางรายอาจจะมีในเรื่องของการเปิดร้านค้าเล็กๆในบ้านหรือการทำเป็นจุดอะไรบางสิ่งบางอย่างให้คนในบ้านเนี่ยได้มีกิจกรรมนะคะใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับคำพูดไม่ลงรอยกันกับคนใกล้ตัวมีโอกาสที่จะได้ปรับความสัมพันธ์นะคะแต่มองว่าก็ไม่ใช่แค่ตัวคุณหรือตัวเขาคนเดียวเนาะต้องเป็นในเรื่องของการที่ยอมกันนะคะอะไรเล็กๆน้อยๆนะยอมกันได้ก็ยอมกันไปนะคะช่วงนี้นะคะ ชาววันศุกร์บอกเลยว่าเฮ้ยคุณจะเจอรายจ่ายหลายอย่างมากเลยนะคะในรอบสัปดาห์นี้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของค่าใช้จ่ายเกี่ยวข้องกับ บุตรหลานบริวารที่แบบว่าโอ้โหจ่ายจนแทบหมดกระเป๋าหรือบางท่านบางรายโดนทวงถามเกี่ยวกับค่ารถนะคะค่างวดรถอะไรต่างๆบางรายก็อาจจะพอจ่ายบางท่านก็ยังมีไม่พอนะคะแต่ก็ถามว่ามันจะผ่านได้ไหมนะคะมองว่าคุณก็สามารถที่จะแบบซิกแซกหรือขอเลื่อนอะไรไปก่อนนั่นแหละนะคะช่วงปลายปลายสัปดาห์แล้วนะคะชาววันศุกร์เนาะการเงินการทองเนี่ยถึงอาจจะแบบเริ่มที่จะมีความคล่องตัวเพิ่มมากขึ้นแต่ก็ไม่ได้เลยทีเดียวนะคะบางท่านบางรายถึงเวลาที่จะต้องจ่าย ภาษีพรบประจำปีอะไรแบบนี้มันเหมือนกับว่าประเดประดังเข้ามาจนคุณคิดในใจว่าเฮ้ยขอไม่รับรู้อะไรได้ไหมบางทีบางครั้งรับรู้เกี่ยวกับรายจ่ายอะไรมาอยากที่จะแบบว่าอยากนอนนิ่งๆไม่อยากรับรู้อะไรเลยคนวันศุกร์นะคะจะเป็นในลักษณะแบบนี้มันเหมือนว่าอะไรก็จี้จี้จี้มาที่คุณคนเดียวนะคะเหนื่อยไหมถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยทุกวันนี้เหนื่อยแต่ในใจคุณก็พยายามคิดหรือให้กำลังใจตัวเองว่าทำเพื่อคนที่คุณรักนะคะเพื่อให้คนที่คุณรักครอบครัวของคุณเนี่ยมีความสุขมากที่สุดพยายามนะคะคิดเข้าข้างตัวเองว่าจ่ายไปเดี๋ยวเงินก็กลับมานะคะให้คิดซะว่าเฮ้ยเงินมันไปเที่ยวแหละเดี๋ยวเงินก็มาเนาะนะคะคิดแบบนี้คุณจะได้ไม่ต้องวิตกกังวลหรือไม่สบายใจ ความรักคุณและคนรักบอกเลยว่าช่วงเนี้ยเป็นในช่วงของการที่แบบเฮ้ยคิดที่จะสร้างอนาคตร่วมกันนะเป็นความรักที่จริงจังเป็นความรักที่คิดที่จะวางแผนนะคะแต่ข้อเสียบางทีบางครั้งเนี่ยจะมีการปิดบังกันในเรื่องของการใช้เงินใช้ทองเล็กๆน้อยๆเพราะว่าไม่กล้าบอกกันกลัวอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยจะบ่นนะคะข้อเสียก็จะมีประมาณนี้ให้ระมัดระวังนะคะการที่ ไม่บอกกันทุกเรื่องจะกลายเป็นปัญหาบานปลายจนทำให้อีกฝ่ายเนี่ยรู้สึกระแวงแบบไม่เป็นเรื่องนั่นเองนะคะ อย่าพยายามทำให้เกิดสถานการณ์แบบนี้ขึ้นนะคะสำหรับใครที่เป็นคนโสดเนาะก็จะมีคนเข้ามาพูดเข้ามาคุยแหละนะแต่จะเป็นในลักษณะของการเจอคนที่แบบเฮ้ยคนละวัยหรือวัยไม่ได้ใกล้เคียงกันเลยนะคะเขาเรียกว่าวัยต่างกันแต่อาจจะแบบไม่ได้คุยกันแบบเนิ่นนานนะมองว่ายังไม่ใช่รักที่มั่นคงอาจจะเป็นตัวคุณเองหรือเปล่านะคะที่แบบชิ่ง ในเรื่องของการขอเลิกคุยไปก่อนเพราะคุณอาจจะรู้สึกว่า มันคุยแล้วมันไม่ใช่อ่ะคุยแล้วมันยิ่งคุยยิ่งเครียดหรือคุยแล้วในเรื่องของอนาคตมันหาไม่เจอนะคะมีโอกาสเนาะที่จะได้แบบเจอคนที่ ต่างบ้านต่างแดนต่างวัยหรือถึงขั้นที่จะแบบว่าเป็นชาวต่างชาติเลยก็ได้เช่นกันนะคะดวงคุณมีโอกาสเนาะแต่บอกเลยว่ามันยังไม่ค่อยคืบหน้าเท่าไหร่นักนะจ๊ะ ใครที่มีหุ้นส่วนนะคะหรือคิดที่จะทำอะไรเพิ่มนะคะในรอบสัปดาห์นี้บอกเลยว่าเฮ้ยคุณและหุ้นส่วนหรือเพื่อนร่วมงานเนี่ยนะคะมีโปรเจกต์ใหม่ร่วมกันนะคะแต่ถามว่ามันก็อาจจะแบบว่าเป็นความคิดที่ดีเนาะแต่ในเรื่องของการเริ่มต้นหรือในเรื่องของการประสบความสำเร็จเนี่ยอาจจะต้องใช้ระยะเวลานิดนึงบางทีบางครั้งไอเดียของคุณทั้งคู่เนี่ยมันจะเป็นในลักษณะของแบบเฮ้ยเกินความจริงอะไรไปหรือเปล่าแต่มันก็ไม่ได้ผิดอะไรนะก็ถือว่าคุณสามารถที่จะช่วยกันคิดช่วยกันสานฝันหรือช่วยกันวางแผนในอนาคตได้นะคะแต่มันก็อาจจะต้องใช้ระยะเวลาหรือโครงการนี้ที่คุณคิดร่วมกันเนี่ยมันอาจจะต้องพับไปก่อนชั่วระยะหนึ่งนะคะ1อาจจะเป็นเพราะปัญหาภาวะเศรษฐกิจ2หรืออาจจะเป็นในเรื่องของสุขภาพของใครบางคนที่ทำให้โปรเจกต์ที่มีร่วมกันเนี่ยอาจจะต้องนอนไปก่อนจะเป็นในลักษณะแบบนี้ โชคลาภหรือท่านใดนะคะชาววันศุกร์ที่คิดที่จะเสี่ยงโชคนะคะเน้นเสี่ยงนะจากทะเบียนรถทะเบียนรถของคุณมีโอกาสให้โชคหรือท่านใดนะคะมีคนรักมีแฟนก็ลองให้แฟนจับลอตเตอรี่ดูนะก็พอที่จะได้ลุ้นนะคะได้ลุ้นกันบ้างเนาะแต่ปลายปลายสัปดาห์นะคะชาววันศุกร์นะคะให้ระมัดระวังนะคะจะมีอาการรู้สึกว่าเฮ้ยมันเพลียง่ายมันเหนื่อยง่ายกลับถึงบ้านมันก็อยากจะนอนอยากจะพัก ให้ระมัดระวังเลยนะช่วงต้นๆสัปดาห์เนี่ยคุณจะรู้สึกว่ากระดี้กระดารู้สึก happy รู้สึกกระปรี้กระเปร่าทุกสิ่งทุกอย่างเลยแต่ปลายๆสัปดาห์แล้วมันเหมือนว่าพลังหมดอะคุณนะ <laughs> บางเรื่องก็อย่า alert ให้มากนะคะเอาให้มันพอดีพอดีเนาะเพราะว่าไม่อย่างนั้นน่ะมันจะสะสมสะสมถึงเวลาน็อกนี่คุณน็อกเลยนะคนวันศุกร์จะเป็นในลักษณะแบบนี้แต่เวลาทำอะไรจริงจังคุณก็จริงจังเลยทีเดียวนะคะแต่บอกเลยว่าข้อดีของคุณนะคุณมีโอกาสที่จะได้โชคลาภหรือได้อะไรแบบฟุกๆได้ลับๆนะคะมาจากผู้ใหญ่คอยหนุนหลังหรือมีคนคอยช่วยเหลือแบบลับๆถึงอาจจะไม่ใช่เป็นก้อนใหญ่อะไรก็ตามนะแต่ก็ถือว่าพอให้ได้มีเข้ามาแบบว่าให้คุณกระชุ่มกระชวยหัวใจบ้างแหละนะจ๊ะ สิ่งที่เป็นปัญหากับคุณหนึ่งเลยในเรื่องของการขับรถขับรา ในเรื่องของการทำผิดกฎจราจรหรือการทำผิดกฎหมายให้ระมัดระวังในเรื่องของการโดนจับจ้องหรือโดนจับผิดจากคนที่ เขามีกฎหมายอยู่ในมือละกันนะคะไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจอะไรที่มันซิกแซกอะดูให้ดีนิดนึงนะคะให้ระมัดระวังเป็นเรื่องเป็นราวนะจ๊ะอาจจะมีปัญหาเข้ามาจนทำให้คุณสิ่งที่ต้องทำเนี่ยต้องหยุดชะงักพักไปชั่วคราวด้วยค่ะ นะสิ่งที่ระมัดระวังอีกอย่างหนึ่งเขาบอกว่า อะไรที่เราติดต่อยื่นกู้ไว้หรืออะไรก็ตามอาจจะยังไม่ได้รับข่าวดีหรือเรื่องของคุณนะคะอาจจะส่งเรื่องไป เสนอเซ็นสัญญาหรือพิจารณาการสมัครงานอะไรต่างๆจดหมายของคุณทำไมไม่ได้รับการตอบกลับสักทีมีระมัดระวังนะคะจะเป็นในลักษณะของการโดนดองหรือ โดนมองข้ามหรือเขาลืมหยิบฉบับนั้นหรือส่งเมลไปให้ใครหรือบริษัทไหนเนี่ยมีโอกาสที่เขาจะลืมเปิดของคุณอะถ้ายังไงถ้ารู้สึกว่าเฮ้ยคุณติดต่อสถานที่ราชการติดต่อธุรกิจธุรกรรมอะไรต่างๆมันล่าช้าเกินไปแนะนำว่าให้ติดต่อซ้ำไปใหม่อีกทีนึงเนาะเพราะว่ามันเหมือนกับว่าสิ่งของคุณเรื่องของคุณเนี่ยโดนมองข้ามไปจ้านะจ๊ะ สุขภาพนะคะในรอบสัปดาห์นี้ขึ้นแบบว่าชัดเจนมากเกี่ยวกับเรื่อง ปวดแข้งปวดขาหัวเข่ามีปัญหาแล้วนะคะแข้งขาเข่าการขับรถการอะไรให้ระมัดระวังที่แบบเฮ้ยมันปวดเมื่อยมันทำไมมันปวดแข้งปวดขาขนาดนี้มันเริ่มมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องตะคริวปวดน่องน่องโป่งแล้วก็ภาวะนะคะของคุณเกี่ยวกับเรื่องมดลูกนะคะเพศหญิงเนาะมดลูกเริ่มที่จะมีปัญหาแล้วนะไม่รู้ว่าอาจจะแบบว่า มันมีปัญหาเกี่ยวกับบางคนบางรายเนี่ยเวลามีประจำเดือนทีไรเนี่ยก็ปวดท้องหน่วงมากเลยปวดหนักปวดหน่วงแล้วก็ให้ระมัดระวังนะคะโรคกระเพาะถามหากระเพาะลำไส้การกินอาหารที่ไม่ตรงเวลาก็จะทำให้เกิดภาวะความเครียดลงกระเพาะก็เป็นได้สิ่งที่ต้องระมัดระวังอย่างที่บอกเนาะให้ระมัดระวังพลังแผ่วนะคะก็ต้องพักผ่อนให้เยอะๆนิดหนึ่งนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เสริมดวงเนาะของชาววันศุกร์นะคะอันดับแรกเลยนะคะจะเป็นพระแม่กวนอิม พระแม่กวนอิมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นเพศหญิงนางไม้นางตะเคียนที่คุณศรัทธาอยู่แล้ว2นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์สายพระมหากษัตริย์ขึ้นเด่นชัดนะคะจะเป็นเสด็จพ่อปิยมหาราชนะคะแล้วก็จะเป็น พระเจ้าตากสินมหาราชพระนเรศวรมหาราชก็ได้เช่นกันนะคะถ้ามีโอกาสก็ลองไปไหว้ขอพรดูนะคะต้อนรับปีใหม่เพื่อที่จะให้ดวงของชาววันพฤหัสนะคะเฮงๆปังๆยิ่งยิ่งขึ้นไปเนาะถ้าเป็นในเรื่องของการทำบุญนะคะทำบุญเกี่ยวกับเด็กด้อยโอกาสนะคะเด็กด้อยโอกาสหรือคนพิการ อาจจะเป็นการร่วมบุญเกี่ยวกับมูลนิธิ คนพิการ คนตาบอด หรือคนหูหนวก อะไรแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะ ชาววันศุกร์นะคะ จะเป็นการเสริมดวงเสริมตานะคะ ให้การเงินที่คุณรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีแต่จ่ายจ่ายจ่ายอยู่ดี มันอาจจะมีเรื่องดีเหตุการณ์ตาลปัตรไปในทิศทางที่ดีขึ้นได้ค่ะนะคะ ก็ขอให้ชาววันศุกร์โชคดีใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับการเงินการทองขอให้ได้รับข่าวดีในเร็ววันนะคะ ขอบคุณชาววันศุกร์ทุกท่านนะคะ ที่ฟังจนจบคลิปนะคะ ท่านใดชื่นชอบในเรื่องของคำทำนายอย่าลืมกดถูกใจนะคะ ช่องกดติดตามเนาะหมอมุ้ยทาโร่แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยพบกันใหม่นะคะ คลิปหน้า สวัสดีค่ะ